สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อ้อ Ladapar จากช่อง Ladapar สตอรี่นะคะ วันนี้นะคะรองพื้นที่จะหยิบขึ้นมารีวิวนั่นก็คือรองพื้นศรีจันทร์นั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า เขามีชื่อว่าศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation SPF 35 PA บวกบวกบวกนะคะ แพ็กเกจของเขาก็จะมาในรูปแบบของขวดแก้วนะคะ แล้วก็มีฝาปิดที่เป็นสี rose gold นะคะ ค่อนข้างหรูหราเลยทีเดียว ที่หยิบแบรนด์นี้ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเนี่ย เนื่องจากว่าอ้อเนี่ยใช้มาหลายครั้งแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบในความ คือรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับคุณภาพที่เราได้ใช้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปลองดู เราเริ่มกันเลยนะคะ ตัวขวดก็จะเป็นขวดแก้วนะคะ อันนี้เนี่ยเขาอยู่ในปริมาณที่ 30 ml นะคะ ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามาในนี่เป็นหัวปั๊มนะคะ เรามาดูเนื้อกัน เขาเคลมว่าเป็นรองพื้นเนื้อแมตต์นะคะ คุมมันและปกปิดได้ดีเยี่ยม นี่ ที่สำคัญที่อ้อชอบก็คือเขามีกันแดดให้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก็คือเดี๋ยวจะแบบ ทาแล้วก็ลงรองพื้นแล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วก็วันนี้นะคะก็จะไปทำงานมีหลายๆสิ่งหลายอย่างให้ทำ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าความคุมมันเป็นยังไง ความปกปิดเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือเราทามือแล้วเนี่ยค่อนข้างปกปิดได้ดีทีเดียว นี่ค่อนข้างปกปิดได้ดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงกับหน้า สัมผัสแรกที่เราได้สัมผัสกับตัวเนื้อครีมของเขานะคะ เป็นเนื้อครีมแมตต์จริงๆแหละ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคะ อ้อก็คือลงทั่วหน้า แล้วอ้อก็คือมันไม่ได้แห้ง แล้วเราก็สามารถเกลี่ยได้ ยังมีเวลาเหลือให้เราเกลี่ยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เพิ่งหัดแต่งหน้า เพิ่งหัดใช้รองพื้นนะคะ ลืมบอกไปว่าอ้อใช้ สี นี่นะคะ 110 แซนนั่นเอง เขามีอยู่4เฉดสีด้วยกันนะ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า จะมีตรงสิวตรงนี้นิดนึงนะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวลองลงเพิ่มดูอีกทีละกันนะคะ สำหรับการปกปิดเนี่ย อ้อว่ามันก็คือปกปิดได้พอสมควร นี่เห็นไหม อ้อไม่ได้ลงแบบ layer หนักมาก คือเป็นคนที่ไม่ชอบลงอะไรแบบหนักๆหน้านะคะ ก็ชอบลงแบบบางๆแบบนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่เป็นรอยสิวรอยแดงเนี่ยอาจจะลงทับไปอีก 2-3 layer ได้นะคะนี่จากที่เราลงแล้วก็ทาใช่ป่ะคะ สำหรับอ้อนะอ้อรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เพียงเนื้อ matte อย่างเดียวอะมันยังมีความฉ่ำวาวเวลาที่เราลงไปในหน้ามันเหมือนเป็นแบบแอบ glow นิดนึงอะเห็นไหม เห็นไหมคะมันมีความสะท้อนแสงอะเราชอบตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็สีของรองพื้นเขานะคะขนาดเป็นสีที่แบบขาวสุดแล้วเนี่ยมันยังออกอ้อว่ามันออกไปในโทนเหลืองอะคือหน้าเราจะแบบเหลืองขึ้นมาอีกสักประมาณคือนิดนึงอะมันจะทำให้เราแบบ เหมือนหน้าเราเนียนขึ้นอะอันเนี้ยเราชอบมากนะเนี่ยดูดิ แต่ว่ามันจะคุมมันได้นานแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันอ่ะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เป็นสี แล้วก็ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมา โอเคแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยอ้อต้องการผลลัพธ์ที่แท้จริงของการปกปิดของรองพื้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อก็จะไม่ทาแป้งพับนะคะก็จะใช้แป้งฝุ่นเหมือนเดิม จะให้เห็นว่านี่นะคะ รอยสิวก็ยังมีอยู่นิดหน่อยนะแล้วก็ตรงคางก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ว่านอกนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างเนียนกริบเลยแล้วก็เวลาทาเนี่ยความรู้สึกคือเกลี่ยง่ายมากจริงๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำนะคะพอเราเสร็จการตะลอนทัวร์ทั้งวันแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวอ้อจะมาสรุปให้ฟังว่าอะไรเป็นยังไงรอชมนะจ๊ะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
คลาสสิกมากอันนี้อะไร อันนี้กะเพราหมูสับ เอาจริงๆหากินแบบอร่อยอร่อยไม่มีนะจ๊ะขอบอก
เอาละค่ะเพื่อนๆคะก็กลับมาแล้วนะคะสิ้นสุดวันตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะเมื่อเช้าที่อ้ออัดคลิปตอนที่เราทารองพื้นกันเนี่ยก็คืออยู่ที่เวลา ประมาณ 11 ชั่วโมงนะคะก็มาดูกันว่าผลเป็นยังไงเนาะให้ดู ตรงนี้ก็เห็นรอยนิดหน่อยนะคะการปกปิดสีมีเฟดบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังมีการปกปิดได้อยู่ค่อนข้างยังเนียนอยู่เลยทีเดียวส่วนในเรื่องของความมันนะคะจะสังเกตได้ว่าอ้อว่ามันมีความมันขึ้นมานิดเดียวอะมันไม่ได้แบบมันมากที่จะพอจะทำให้หน้าเหนอะทั้งๆที่วันนี้อ้อก็เดินตากแดดอะไรไปนะคะก็คือมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนี้ไม่ได้ซับหน้าเลยไม่ได้โปะแป้งไม่ได้ทับแป้งอะไรเลยผลเป็นแบบนี้ เป็นที่น่าพอใจมากๆ คือทั้งความปกปิดนะคะสำหรับอ้อเนี่ยอ้อให้ประมาณ8เต็ม10เนาะเพราะว่ามันยังมีความบางอยู่นิดนึงนะคะไม่ได้แบบปกปิดหนาเหมือนแบบโปะไปปุ๊บปิดได้ทุกรอยไม่เห็นแม้กระทั่งรูขุมขน2ในเรื่องของการคุมมันสำหรับอ้อคือตั้งแต่8ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยอ้อว่าโอเคมากๆเพราะว่าวันนี้อ้อทรหดมากโดยที่เราไม่เติมแป้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมาถึงขนาดนี้ได้หน้าก็ไม่เหนอะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างโอเคมากๆนะคะวันนี้ออกแดดเนี่ยปกติหน้าอ้อจะเป็นคนที่แบบแพ้แดดค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะอะไรที่แบบกันแดดได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบแสบหน้าพอสมควรแต่วันนี้ค่ะอาการแสบหน้าของอ้อมีแบบเล็กน้อยเท่านั้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะแสดงว่าในการกันแดดของเขา SPF 35 ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวไม่ทำให้แสบแล้วก็อ้อก็ไม่ได้แพ้แต่อย่างใดนะคะ ตัว texture ของเขานะคะคือนิ่มอ่ะคือเกลี่ยง่ายมากพอดีกับเวลาที่มันแห้งคือมันไม่ได้แห้งเร็วเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถเกลี่ยได้อันนี้โอเคมากคือชอบและที่สำคัญสำหรับอ้อที่ชอบมากที่สุดของศรีจันทร์ก็คือกลิ่น โอเคมากๆคือหอมมากอะเวลาเราแบบทาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนรองพื้นที่บางชนิดบางยี่ห้อเรามีกลิ่นเคมีอะแต่อันนี้คือมีกลิ่นหอมอะเป็นอะไรที่เราใช้แล้วเรารู้สึกสดชื่นนะคะ โอเคก็วันนี้ขอจบการรีวิวรองพื้นศรีจันทร์เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้อ้อรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอ๋อราคาตอนที่อ้อซื้อมาเนี่ยอ้อซื้อจากวัตสันตอนนั้นเขาลดราคาเหลือ200กว่าบาทแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วยังไงลองไปหาซื้อนะคะได้ที่ Eve and Boy วัตสันหรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะไปแล้วแหละวันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบาย